ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าการปิดงบการเงินเนี่ยมันคืออะไร แล้วนักบัญชีต้องรู้อะไรจากสิ่งนี้บ้างนะคะ เราไปทำความเข้าใจในคลิปนี้กันค่ะ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะคะ ประเด็นแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปิดงบการเงินค่ะ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าการปิดงบการเงินเนี่ยมันคืออะไรที่นักบัญชีหลาย ๆ คนชอบพูดกันนะคะ เราเข้าใจความหมายมันดีขนาดไหนนะคะ ลองมาดูความหมายของการปิดงบการเงินกันนะคะ ความหมายของการปิดงบการเงินเนี่ยมันเป็นวิธีการจัดการทางบัญชีรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราต้องการให้ข้อมูลทางบัญชีเนี่ยตรงกับความเป็นจริงนะคะ แล้วก็เวลาที่เราปิดงบการเงินเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้ก็คือว่าการปิดบัญชีรายได้นะคะ และบัญชีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้าไปสู่งบกำไรขาดทุนถูกไหมคะ แล้วก็จากบัญชีกำไรขาดทุนตรงนี้เนี่ยมันก็จะวิ่งไปสู่ส่วนของทุนนะคะ ซึ่งรายการเหล่านี้เนี่ยเราน่าจะเรียนมาตั้งแต่สมัยที่เราอยู่ในมหาลัยกันเรียบร้อยแล้วเนาะว่าเดบิตเครดิตเป็นยังไงบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเกี่ยวกับการปิดงบการเงินเนี่ยเราจะต้องสามารถพิสูจน์ยอดต่างๆได้ในบัญชีแยกประเภทนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นยอดที่คงเหลือนะคะในงบการเงินหรือว่าในบัญชีต่างๆ ที่อยู่ในผังบัญชีของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยการปิดงบการเงินเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะต้องจัดทำงบทดลองนะคะ ที่ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลำดับถัดมาจะต้องจัดทำงบการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงบแสดงฐานะการเงินเนาะงบกระแสเงินสดนะคะ หรือว่างบกำไรขาดทุนนะคะ แล้วก็ส่วนเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้นเนาะแล้วแต่ว่าเราอยู่ในกิจการประเภทไหนนั่นเองนะคะ ซึ่งงบการเงินเหล่านี้นะคะ จะต้องส่งให้กับผู้ตรวจสอบบัญชี หรือว่าผู้รับรองบัญชีตรวจสอบก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราค่อยนำส่งสู่หน่วยงานภาครัฐนะคะ หน่วยงานภาครัฐที่ว่าคืออะไรนะคะ เราคงคุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะ เราเรียกว่า DBD นะคะ หรือว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ แล้วก็กรมสรรพากรนั่นเองนะคะ ความหมายค่อนข้างยาวเลยเกี่ยวกับคำว่าปิดงบการเงินนะคะ แต่ว่ารับรองว่าถ้าทุกคนเข้าใจกระบวนการนะ ก็น่าจะไปต่อกับวิธีการการปิดงบการเงินได้นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาบัญชีดีๆ อย่างนี้นะคะ ฝากติดตามเราได้ที่ CPD Academy ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลงเรียนบัญชีออนไลน์นะคะ สามารถลงเรียนกับเราได้ที่ www.cpdacademy.co นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ